นั่งเลยครับ
ถามกูบ้างไหม
นั่งเลยนั่งเลย
เออ พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพูดพี่พี่จากแกรมมี่วันนี้ผมมารับงานนอกถ้าผมตายไปสัญญาแกรมมี่ยังอยู่นะครับ
เดี๋ยวเขาวนแถวนี้แล้วครับถึงเบลด้วย
ไม่เร็วไม่เร็ว
เราตะโกนเต็มที่เลยเลยเนาะเพราะว่าไมค์ข้างนอกจะได้ยินตลอดอยู่แล้ว
ได้ครับ ได้ครับพี่
เอสแค่โดนัทเอาวนลูปแถวนี้แหละพอละ
เอสมึงแค่โดนัทมึงต้องไม่ไม่ต้องจัดพิซซ่าให้กูนะ โดนัทพอเอสเออพี่ครับ ผมจะมีชีวิตรอดครับ
ไม่เป็นไร
โตนาโตนา
ไม่เป็นไร
นี่อาจจะเป็นภาพสุดท้ายของผม ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ผมบอกได้คำเดียวว่ารักนะหอยขม หรือว่ารักนะจุ๊บจุ๊บนะฮะ โอเคครับ
โดเอสเดี๋ยววนมาส่งตรงนี้แหละเนาะเอาแค่ตรงนี้แล้วไม่ต้อง
เอส
พี่บีวิ่งยังไงครับ
ไปหลุมไกล อะไรนะครับ
จะให้เอ็ดวิ่งยังไง
โดนัท
โดนัทเอสโดนัทพออันเดียวพอพี่ไม่ค่อยหิว
เอ่อ เอสเอสหมุนหมุนตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วเป็น figure eight ตรงนี้แหละแล้วก็กลับมาส่งแล้วก็มา burn ยางข้างหน้านี่แหละ พูดอย่างนี้นะ
เอ่อเอ่อทางคณะผู้จัดถามผมบ้างก็ได้นะครับ
โอเค อยู่
สบายจัดมาจัดมาเลย สุดๆเอสใส่เต็ม เฮ้ยปิดกระจกแล้วกูจะออกไงเอส สบายมันชิวอ่ะเฮ้ยมันแบบสุดยอดอ่ะ เอสมีแรงกว่านี้เมื่อวานน้อง พี่ปกติพี่ขับรถเร็วอยู่แล้ว ไอเอสมึงบ้าวะเนี่ยไอเอส เอส ไอเอสบ้าเอสครับผมกลัวแล้วครับเอส เอสเอสพอแล้วกูรู้มึงเก่งไอเอสกูรู้แล้ว เอสกูรู้แล้วเอสมึงเฮ้ยหยุดหยุดรถใครก็ได้เอากูลงไปเท ไอเอส เอสพอแล้ว เอสครับไว้ชีวิตผมด้วยผมจะไม่แต่งงาน โถ่เอ้ย เปิดยางเอส มึงยังไม่พออีกเหรอเอส เอส เอาอีกเหรอพอแล้ว โอเคเอสพอแล้วมั้ง เอสครับพี่ต้นว่าพอแล้วครับ โอเค ถอดอะไรกันวะเอส
ครับถอดได้เลยครับ
เออเอ้ยขอขอแพมเพิร์สเลย แพมเพิร์สเลยจริง แพมเพิร์สจัดมาเลย โอ้โห
น้องเอสต้องลงรถนิดนึงแหละเนาะ bye bye เขานิดนึง
โอเค
มาดูหน่อยดิมาดูหน่อยดิ
ขี้แตกกันเลยทีเดียวคุณฟัง โอ้คุณผู้ชมครับเป็นไงฮะ
ขอดูหายไป